วันนี้ก็ เดินบิณฑบาต ทางลัด จากตลาดม่วงตึ๊ดไปที่ วัดพระธาตุแช่แห้ง เป็นทางลัด แต่ว่า ตามทุ่งนา ครับ ตอนนี้ก็ ชาวไร่ชาวนาก็ ปลูกถั่วเหลืองครับ เราก็เดินตาม คันแทนา ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ยามเช้า เส้นทางก็อาจจะ มีน้ำด้วยมีเปลืองหอยด้วย เป็นธรรมดาครับ เราก็ต้องเดินตาม ไปเรื่อยๆ เป็นการ บรรยากาศ การบันทึกบรรยากาศ การเดินลัด ทุ่งนานะครับ